บ่
พูดอ่ะครับ
เด้นี่นี่นี่
อืมซูมมาเห็นบ่ลูก นี่พี่น้องเห็นไหมครับ เห็นบ่เห็นบ่
อยู่ทั้งมือบ่ทั้งพุ่นบ่
นี่เห็นไหมครับ ตะคู่ครับมันเป็นตะคู่มันเป็นเจเดือนแข็งครับพี่น้อง ลักษณะสีประมาณนี้ เห็นปะ นี่ครับตัวแข็งๆน้อยๆครับพี่น้อง นี่ <laughs> เอาเป็นจังได
เป็นไหนวิธีแบบเอากอปากมันเอาบ่ต้องให้
ชัดเด็ดชัดเด็ดพี่น้องโอ้ปลาสูบ
มันไม่ได้กินได้ไหนมันกอปากมันเลยนะ
เอ้ยแก้วมันเป็นจังไหน เรียบร้อยครับผมนี่ครับพี่โอ้ปลาคอปลาคอโอ้โห อึ๊บ ช่อนครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ โอ้โห ตัวสวยๆครับพี่น้องครับ ปึ๊บ นี่ เอาละพี่น้อง สองตัวเลย ทั้งหน้าก็ถือพี่น้องครับ เอาถือไปถือไปครับถือไป ไปรุ่นตัวทั้งหน้าอีกเอา มาอย่างบูพี่น้อง พูดครับไม่เบ็ดโค้งโค้งเลย พูดพี่น้องครับ อู้วางตัวนี้ก่อนวางตัวนี้ก่อน วางตัวนี้มั้ง โอ้โหนี่ก็ช่อนใหญ่อีกแล้วครับป้าพี่น้องโอ้โหติด โอ้ปลาดุกครับพี่น้อง ไม่เหลืองหุยแล้วครับพี่น้องครับ ดุกนาครับผม สามแต้มมาแล้ว ว้าว สุดยอดครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสู่ขุทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ พอกันครับผมอีกแล้วบรรจง Family ครับวันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดนอนหน้าครับมากับลูกไส้ครับ แต่ว่าก่อนที่ใส่เบ็ดเข้าไปหาเฮียกันพี่น้อง อันที่ผมสัญญาไว้เนาะครับเนาะว่าผมสิพามาหาเฮียไอ้ ตะคู่น้ำเนาะครับเนาะเฮียตะคู่ มาอยู่แบบไหนครับพี่น้องเมืองไม้ครับ มันเป็นป่าอ้อยเก่าแล้วก็มันเป็นน้ำท่วมครับพี่น้องครับ มันสิอยู่ อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องมาครับพาพามาเบิ่งครับ มันจะเป็นขวย น้อยๆดอกพี่น้อง มันจะเป็นโพนน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วมองไหนบ่ท่วมแล้วมันจะอยู่หมองหันนะพี่น้องครับ หลายครับพี่น้องนี่สังเกตขวยมัน ไข่ไก่ดูเห็นปะครับ ขวยน้อยๆนี่ครับแม่นแม่นหมดเลยครับนี่
ตกเบิ้ง
ครับครับพี่เท่าไหร่
ห้อยก้นในเดียวเลย
นี่ครับประมาณนี้ครับ เพราะว่าหมองไหนน้ำท่วม มันมาอยู่มันที่อยู่ทั้งเทิงนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะก้นในเบิ้งนะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้องถามเบิ้งใกล้ครับ อึ๊บ
นี่บ่
พูดอะว่าบ้าง
เด้นี่นี่นี่
อืมซูมมาเห็นบ่ลูก นี่พี่น้องเห็นไหมครับ เห็นบ่เห็นบ่
อยู่ทั้งมือพอทั้งพุ่นพอ
นี่เห็นไหมครับ ตะคู่ครับมันเป็นตะคู่มันเป็นเจเดือนแข็งครับพี่น้อง ลักษณะสีประมาณนี้ เห็นปะ นี่ครับตัวแข็งแข็งน้อยๆครับพี่น้อง ดินย่างดีครับพี่น้องครับ
นั่นพ่อตัวนึงอยู่ฟังฟังนั่น
อืม คนขึ้นมาเทีเดียวนี่โอ้บักหลายเลยครับพี่น้อง คนเราก็บีเอาเลย ครับ ครับเต็มเลยพี่
หน้าตามันคล้ายๆขี้เดือนขด
มันมันว่าแมนขี่กระเดือน ว่าแมนใส่เดือนแดงนะพี่น้องมันเป็น คล้ายๆใส่เดือนใหญ่แต่ว่ามันโตน้อย โตแข็งครับพี่น้อง นี่ครับ หลายครับพี่น้องหลายหลายหลาย นี่ครับผม ก็รู้ว่าพี่น้องเอิ่นคือกันว่านะครับเนาะว่าตะคู่ครับ เอิ่นตะคู่ครับพี่น้องบ้านผมเอิ่นตะคู่ หลายครับพี่น้อง
เด้ แน่นะ
ครับตัวพอดีใส่เลยครับพี่น้องใส่เบ็ด แล้วใส่มันจีดิน ปักหัวปักไทยปักกลางครับพี่น้องให้มันอยู่แบบนี้มันดีดินดีแล้วมันก็ดินเบิดขึ้น ปลาดุกกับมักปลาคอกับมักปลาหยังกับมักพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวคนใส่เดือนแล้วแล้ว อันนี้ก็คือ บอกซื่อๆนะครับเนาะว่ามัน มันอยู่ประมาณนี้พี่น้องมันจะอยู่น้ำคันแท่หน้าเนาะครับเนาะคันแท่หน้าน้ำโพน ตอนที่น้ำท่วมครับพี่น้องฤดูน้ำท่วมน้ำหลากนะมันจะอยู่น้ำโพนน้ำมันแท้มันสิหาง่ายแต่ว่าหนาแล้ง หนาแล้งมันสิบ่มีเด้พี่น้องเด้บ่มี มันสิมีในช่วงนี้แหละครับพี่น้อง โอเคครับไปเจอกันตอนใส่เบ็ดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีกันอีกรอบครับพี่น้อง แต่เวลาใส่เบ็ดครับพี่น้องหาโมงกว่าแล้วครับหกโมงแล้ว ตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้องเมื่อคืนเมื่อหันฝนตกครับตกแห้งเลย อารมณ์เสียครับพี่น้อง หมายเขาก็จะเป็นหมายนี่แหละครับหมายให้หน้า ให้หน้าหน้าหอมครับพี่น้องหน้าหอมน้ำไหลลงมาน้ำไหลถอนมาพี่พี่น้อง น้ำไหลจากพูนครับไหลลงมาเรื่อยๆหมายเขาเป็นจะใส่ดีมั้งครับมั่งมั่งน้ำ ปลาเขากำลังกำลังเขียวครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นน้ำโอ้เป็นแต่มีปลาไหลปลาอย่างพันคอเขาละมุมนี้พี่น้อง ไม่ได้เฮียเฮียเด็ดมาพี่น้องได้เฮียสักครู่เนาะครับเนาะ แล้วก็เบ็ดเง่าหาสิบลังครับพี่น้อง ไส้นี่แหละครับไม้นี่แหละมากับลูกไส้นี่เรา โอเคปะเดี๋ยวใส่เบ็ดน้ำกันครับพี่น้องไหมใส่หลังแหลกเลย เวลาปักเฮียกับบ่มีหยังไรครับพี่น้อง ที่ผมเคยบอกครับ ปักหัวเนาะครับเนาะ ปักใส่ปองครับพี่น้องครับ ใส่ปอง ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามื้อนี้ปลามันสิกินบ่เพราะว่าฝนตก เขาว่าปลา ฝนตกแล้วปลาบ่กินเบ็ดพี่น้อง แล้วคลิปนี้มีคำตอบครับปลามันสิกินคือบ่กิน เฮารู้กันมื้อแลงนี่แหละพี่น้อง จึ๊บ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดจะข้าวก่อนเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันตอน ใส่เบ็ดแล้วแล้วก็ กินข้าวแล้วมายามน้ำกันครับพี่น้องครับขออนุญาตใส่เบ็ดจะข้าวก่อนครับ กันตอนยามครับผม แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องครับ ไอช่อนครับพี่น้องครับ พูดครับ นี่พี่น้อง โอ้ ช่อนนาครับผมช่อนนา ช่อนนาโอ้ยมันคือกินเลิกแต่ กินลึกมากพี่น้อง โอ้ กัดมือ พยายามที่บ่กัดสายครับพี่น้อง เสียดายเบ็ด โอเค แต้มแรกมาแล้วครับผม ใส่งามๆครับพี่น้องครับใส่ป่น หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เปลี่ยนเฮียกันพี่น้อง ปลา นี่ก็สิบ่ ได้ดอกพี่น้องเพราะน้ำงามนี่แหละ ปลาเพราะว่าเป็นเป็นปลา น้ำบ่ไหลครับน้ำน้อยๆแต่พอมีปลา พอได้กินเนาะครับเนาะ โอเค
บ่มีเสียงมีแต่เสียงปลาบ่ถึก โอ้เบ็ดบ่จุดเด้
ผมไม่หลังนี่บ่พี่น้อง
มันถือบ่เนาะ
ไป ผมแม่นถือหรือเปล่าพี่น้องมึงครับมึงครับขั้นเบ็ด ว่ารัวอยู่ปะ โอ้โหอยู่อยู่นี่นี่โอ้โหนี่สิปลาคอ โอ้ อีช่อนครับผม
กำกำกำหยา
นี่ อ่า เตรียมที่สองครับผม โอ้ใส่งามพี่น้อง ใส่ป่นใส่แกงครับ เตรียมสองแต้มแล้ว นี่ แต่ว่า เสียงบ่อนมันเสียงมันตีแห้งกว่านี้เลยพี่น้อง
นี่มันเงียบเลย
อืมของมัน น้ำนิดหน่อยเด้อพี่น้องน้ำมันตื้นเอง โอเคเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับผม
ปลดแล้วก็เปลี่ยนเหี้ยแล้วก็ใส่ไว้
ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม
นี่ถือก็ได้ครับ
ว้ายพี่น้องครับ พี่น้องพวกนี้ อุ้ย เห็ดผมก็เป็นสิ
มีบอูดจูด
โอ้ยอยู่ใส่แต่ตัวปลาก็หมูพักแต่พี่น้อง โอ้ยรุดหรอวะครับนี่พี่น้องครับคุณอ่ะมันดึงไปคุณอ่ะ
โอ้
รุดเหรอ
รุดเหรอ
โอ้ยเสียดายแท้ อืม
เสียดายนะมันหลุดเลย
เสียดายเสียดายพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเอ้าใส่เหี่ยไว้ก่อน นำไปเบิ่งทางหน้าบ้างนะลูก
แต่ไม่เพียงไรเลย เนี่ยบด
นั่นถึงแล้วนั่นทั้งหน้านั่น
ไปเลย
นั่นน่ะไปซ่อนอยู่นั่น
อุ้ย ถือไปยัง ถืออยู่ซ้ายถืออยู่ซ้ายกันเลยเลย
นั่นดิ
เอ้า ถืออยู่ดี
ถึงยี่นี่ตัวนั้น
พูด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 ปลาไหลดีวะคือตัวยาวๆปลาดุกนะ
ปลาดุกปลาดุก ว้ายปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกครับผม นี่ ยึบ
โอ้ยปลาดุกนะ
ฮะ มันก็ของยังยัง
เมื่อมันมันแลนผ่านบ่
อ๋อของยังมันของ โอ้ปลาดุกหน้าครับพี่น้องอันตรายตัวนี้ เออ แม่เบ็ดปัก
เป็ดปักมืออยู่ของ
โอ้ยยังแหลมพี่น้อง
ฮักฮักแถวกันหลุด
หักยังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอเคสามแต้มครับผม ปึ๊บนี่ เดี๋ยวเฮียก่อนพี่น้อง
หมูเลี้ยงไรเลยเนาะ
หลังข้างหน้ามีปะไปเบิ่ง
นี่อยู่จำเลย เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
ตั้งสุดท้ายแล้วเขามองหนีเลยเลยเนี่ย ไปยัง
ปลาดุกว่ะเป็นตะหนวดอึ๊บ พี่น้องครับปลาดุกครับผม ฮึบ นี่โอ้โหปลาดุกหน้าครับพี่น้อง
อุ้ย อ้วน
อ้วนตับเลย
มึงค่ะ
วิธีการจับพี่น้อง จับสีเด้อพี่น้องเด้อ
ล็อกล็อกยังไง
อึ๊บอ่าเฮียงแหลม เอาตะปลายมันดอกก็ได้ครับพี่น้อง
อ้วนเลยว่ะใครบ่น
อ้วนตับเลยพี่น้องครับ สวยงามครับพี่น้อง สี่แต้มครับผม อ่าเปลี่ยนเฮียกันพี่น้อง โอ้ยน้ำหน่อยๆครับพี่น้องครับน้ำมันไหลเลยครับน้ำมันไหลหนีเบิด ก็เลย ใส่เสียงดวงไว้ครับพี่น้อง ถือดีเสย สี่แต้มแล้ว ปักไว้เหมือนเดิม ไปลุ้นกันต่อ
ไป เอา
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยวัด
<laughs>
เงียบเงียบเงียบปากอยู่น่ะแล้วแล้วเอ้า
ฮึบ โอ้หลุด
อยู่มันปลาปลาอยู่อยู่เด้ เนี่ยปลามันอยู่นี่
พี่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 น้อง
ใส่เงี้ยใส่เงี้ย
เอาไหมเอาไหม อุ้ยคล้ายเสืออ่ะ
เอากอปากมันหลดเบียพ่องเฮียไม่ต้องไม่ต้องใส่เฮียแม่เราไปใกล้ๆปากแล้วก็กอปากมันเลยมา ดึงขึ้นพ่อ ดึงขึ้นเลยให้มันกอปาก ดึงวัด ตอนนี้มันบ่กอดอก
นี่ <laughs> เอาเป็นจังได
อันไหนวิธีแบบเอากอปากมันเอาไม่ต้องให้
ชัดเด็ดชัดเด็ดพี่น้องโอ้ปลาสูบ
มันไม่ได้กินเลยเนี่ยมันกอปากมันเลยนะ
เอ้ยแก้วมันเป็นจังไหน เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวไป
นี่รอเอาเลย
มันไม่ได้กินได้หันพ่อพ่อกอปากมันเลยนะ
มันกำลังขาบอดสิบเลยแหละ
อ้าวหูว่าครับคือบอกให้อันพ่อ ฉีดมันขับหลักตกปะนินนะบ่พ่อน่ะ
เอา
เอาไปฉีดปากใส่มันจังซี่ล่ะ
นิสัย อะไรคือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ยได้เรื่องครับพี่น้องรอเอาเตรียมหนึ่งเลยปลาสูบครับปลากระสูบ ไปไปดูกันต่อครับผม
เออหยังกอปากว่า โอ้ยเกือบหลังสุดท้ายแล้วใกล้เบิดแล้ว เฮียเบิดตัวนี่พ่อ เฮียเบิด เอ้าบ่เบิดตัวเนี่ย
เอา
ปลาเข็งไง
ไปยังอ่ะ
ปลาเข็ง
โอ้ คือไปเก่งครับพี่น้อง
โอ้ว่าแต่เฮียเบิด้
โอ ย ปลาตัวใหญ่แต่พี่น้องครับปลาหมอครับ
ว่าแต่แม่นเฮียเบิดเด้อ
สามนิ้วผมตัวพี่น้อง มามันเหี้ยเบิดตัวตี ปลาหมอตัวปลาหมอ อืมได้ย่างแล้วพี่น้องย่างได้ย่างจี้แหละ
แนวติ่ง
มันก็ติงเดี๋ยวมัน
มันบ่ติ่งบ่หยังเลย เดี๋ยวสิเอิ้นพ่อมาเปลี่ยนเฮีย
ใส่ไว้เหมือนเดิม
ไปเบื้องหลัง ก็ไปนี่พ่อบ่ได้ใส่แล้วแม่นบ่หอดรถแล้วครับเหลืออีกสองหลัง สรุปผลงาน ไปฮะ ห้อยนี่ป่ะนี่ เอ้าน้องนี่
เฮ้ย ว้ายพี่น้องครับ
ว้าย ปลาเขา
อุ้ย
มันแม่นรุดหรือบ่นี่
แม่ม
นี่ต้นกาเขาเหี้ยต้นกาเขานั่นเบิด พุดเพิ่นอ่ะ
โอ้ อุ้ยน้ำขึ้นรถเนี่ย อุ๊บ อยู่ปะล่ะ โอ้ยหลุดทำพี่น้องครับ
โอ้ มึงถอนต้นเขาเขาออกมา
จะได้แต่เนาะพี่น้อง ปลาเขามุนเลยวะ
หืมลกถอนเขาเขาก็พร้อมเลย
นั่นเขา หยาก็เนี่ย
ปลาเกษตรน้ำ
โอ้เสียดายพี่น้องเสียดาย
หมูย่างคักแล้วเนาะมันยังหลุดเนาะ
เปลี่ยนเหี้ยไว้
มันเป็นเบ็ดสั่นนี่ค่ะว่ามันหักแล้ว ตอนนี้มีปะ บ่มีนะบอกว่าได้ใช้แล้วไปสรุปผลงาน
ยามครบเบ็ดแล้วครับพี่น้องครับ ไปสักแต้มเนาะมึงพี่น้องครับ
ปิดไฟก่อน
รอบแรกครับพี่น้องรอบแรก นี่มาเบิ้งครับพี่น้อง เห็นปะ ปลาดุกหนึ่ง ปลาดุกสองครับพี่น้อง ปลาดุกสอง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม อารุ่นเบ็ดตอนเช้ากันต่อครับพี่น้อง เมื่อคืนว่าสิ มายามอีกรอบนึงพนะพี่น้อง นอนเล่นกับลูกไส้หลับจ่อย <laughs> หลับ แล้วก็เลยมาลุ่นรอบเช้ากันอีกเทีเดียวก็เลยพี่น้องไป ลุ่นอีกรอบนึงตอนเช้าครับ เมื่อคืนว่าสิมาหลับจ่อย ไปเบิ่งกันรอบเช้าอีกถือว่าพี่น้อง <coughs> บ่ถือครับผม ไม่ถูกไม่ถูก อากาศดีดีครับยามเช้า ไม่ถูกครับ นี่มีมาแล้วทาง <coughs> บ่ถือครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผมเศร้า มายังอ่ะ ยังครับพี่น้องครับ โอ้โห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  หยุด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 ช่อนครับพี่น้อง โอ้ มาแล้ว ใส่งามๆครับพี่น้องครับ โอ้งามบ่พี่น้องครับตัวปลา กำลังเสียบเลยครับนี่ใส่นี่ครับพี่น้องโอ้ยแจ๋วครับผม น้ำนี่หน่อยครับมึงมึงมึงสภาพ หน่อยๆนี่ครับน้ำนี่ตื้น โอเคครับผมขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ มาแล้วครับแต้มแรกตอนเช้า พี่น้องครับมาทางนาอีกครับผมหลังทางนาครับผมเอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม เบิ่งครับพี่น้องครับ มองเบ็ด โอ้ย มีตัวบ่เนาะพี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง โอ้มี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 ครับพี่น้องครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเอ่ยอุ้ยช่อนครับพี่น้องครับ อึ๊บ นี่ ใส่สวยอีกแล้วครับพี่น้องครับ ใส่งามๆอีกแล้วโอ้โห ใส่ปนใส่ต้มครับพี่น้องครับ นี่ช็อตหน้า สองแต้มครับพี่น้อง โอเคขออนุญาตเก็บด้วยครับเด้อ พี่น้องครับเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องครับ บดินครับพี่น้องแต่ว่า ปิดตึงๆครับสายตึงๆครับพี่น้อง พูดหรออู้อู้อู้ เฮ้ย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 พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บโอ้ยปากแน่น โอ้ปลุกครับพี่น้อง ไม่เหลืองหุยแล้วครับพี่น้องครับ ดุกนาครับผม สามแต้มมาแล้ว ว้าว สุดยอดครับผม นี่เหลืองหุยเลยครับพี่น้องครับ เบิ้ง อืมไปลาบเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองๆแบบนี้เบิ้ง สุดยอด อึบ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 อ่าโอเคครับผม อยากเก็บด้วยครับเด้อสามแต้มแล้วครับตอนเช้า ลุ้นกันต่อครับผมลุ้นกันต่อ อากาศดีดีครับพี่น้องยามเช้า บรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะครับเนาะหาอยู่หากินเฮ้อเฮ้อพี่น้องครับ หลังนี้ครับหลังนี้เบิ้ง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  หมูอีกแล้ว พูดอ่ะ มียังไม่ได้โอ้ของยา โอ้มีครับมีโอ้พอพอพอโอ้โหโอ้โห อึ๊บ ช่อนครับพี่น้องโอ้ตัวนี้ครับตัวนี้ โอ้โห ตัวสวยๆครับพี่น้องครับ อึ๊บ นี่ เอาละพี่น้อง สองตัวเลย ทั้งหน้าก็ถือพี่น้องครับ เอาถือไปถือไปครับถือไป ไปรุ่นตัวทั้งหน้าอีกเอา มาอย่างบูพี่น้อง พูดครับไม่เบ็ดโค้งโค้งเลย พูดพี่น้องครับ อู้วางตัวนี้ก่อนวางตัวนี้ก่อน วางตัวนี้มั้ง โอ้โหนี่ก็ช่อนใหญ่อีกแล้วครับ ป้าพี่น้องโอ้โหติด สองหลังเรียงกันเลย โอ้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  อึ๊บ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ ปึ๊บแม่พี่น้องครับตัวนี้ครับ ปุ๊บ อู้ยครับแม่กับมหัวนี่ แม่พี่น้องครับเต็มมือเลยครับ ว้ายบ่คิดว่ามันจะมีตัวใหญ่ปานนี้ครับพี่น้องครับ สองตัวเลยนี่ตัวหนึ่ง ใช่ละ แม่มาแพ็คคู่อีกแล้วครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับ แพ็คคู่แพ็คคู่ครับพี่น้องมีหวานครับพี่น้องมัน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  โอเคขออนุญาตเก็บด้วยพี่น้องเด้อ สุดยอดครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับยำเสร็จเรียบร้อยครับมาหอดเชียงหน้าแล้ว เมื่อคืนนี่ผมได้ปลาดุกมามันไตออกเบิดครับพี่น้อง งูมันซ้ำนี่แหละครับมันหลุดออกเบิดเลย เหลือแต่ปลาคอครับพี่น้องครับ จะได้ สรุปผลงานมื้อเช้าครับพี่น้อง โอ้โห ถ่ายรูปไปน้ำด้วยลูกโอ้ยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ถึงดีครับพี่น้องย้ำเช้า นี่ งามๆเลยครับพี่น้อง เออ นี่ นี่พี่น้องโอ้ย เออนี่ปลาดุกเดี๋ยว นี่ดุกแถมมาตัวหนึ่งโอ้เหลือตัวเดียวครับปลาดุกเมื่อคืนเด็กสองตัวไต่ออกไปละ ปลาเค็งหน่อยตัวหนึ่ง โอเคครับพี่น้องมาเบิ้งในตะตั้งสิ โอ้ได้หลายเติบอยู่พี่น้องครับ บ่ธรรมดาครับพี่น้อง โอเค นี่ก็ถือว่าหมานครับเนาะใส่หลังฝนตกครับตกบักแห้งหนึ่ง ปกติปลาฝนตกมันสิบ่กินเบ็ดดอกครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บรรจงแฟมิลี่นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ ลืมลืมพี่น้องครับ ลูกชายไปเก็บเห็ดปวกอยู่พูนอยู่โพ่นจากหน้าครับพี่น้องเบิ้ง เห็ดปวกตาบครับพี่น้องครับ บูดามีตัวดอกยังไงครับพี่น้อง โอ้ยแก้ว เอาไปป่นครับพี่น้องครับ โอ้ยมีแต่ดอกยังไงครับ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งปลาครับพี่น้องมื้อนี้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ